ดูซ้ำนี่นะเสียซ้ำแม่สิบ่หมดครับ เพราะแม่ช่วงนี้มาหมดบ่
<laughs> สบายดีเด้อพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน
โอ้เปิดซิมแล้วบ่ไม่เปิด
อุ้ยพี่น้องผมงอก
เปิดแล้วบ่
แล้ว
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้มาบ้านนั่นเจ้านายพี่น้อง
มาหา
อีแม่ก็สิเมื่อนำกำลังสิเดินทางมาบ้าน
อืม สาวสิพาไปเที่ยว
มาบ้านเฮา
เอาหน่าเลี่ยมนั่น
มาบ้านพี่เพิ่น
เปิดเปิดแล้วเด้หน่าเลี่ยมเปิด YouTube แล้วเด้
กำลังสิอั่น ขึ้นรถพี่น้องมาอั่น
อืม เตรียมตัวขึ้นรถ
บอกเขาบอกเขาจะไปหกโมง
ไป
เออ
อ๋อ
เขาบอกว่าให้มาเร็วๆเขาว่างี้
อ๋อ
เออเขาบอกว่าให้มาหกโมง
ยังแม่หุ่นไหมเบิ่งเนี่ยกระเมาคน
<laughs> บ่ว่าเลย
เรานุ่งหยังก็ได้อ่อนหลอดได้เบิ่งแต่สิได้น่ะเรียมเอ้ย
สบายสบาย
พอกินค่ำพี่น้อง ของเต็มรถเลย
กลับบ้าน
ของเจ้านายบ่อันตะกะ
ห่วย
เอาอันนี้ลงก็ได้ เอาอาซุมนี้ลง เออเอาลงอันนั้น เอาลงก่อน สีชมพูน่ะก็เอาลงก่อนจะเอาขึ้น จะเอาขึ้นตั้ง สวัสดีค่ะ <laughs>
เต็ม
ของเก็บบ่มีหม้องไว้
ตีสามตีสองครึ่ง
ตอนนี้ จักโมงไงแม่สาม
ตีสองสี่สิบ
ตีสองสี่สิบพี่น้องมาฮอดอันตลาดกาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์แล้วค่ะ
บ้านนั่นพี่เลี่ยม
เนี่ย บ้านน้าเรียมแพ
เนื้อซอยจุ
ไหน
เนื้อซอยจุ <laughs>
อ๋อนี่ไงเนื้อบอกแล้วนะเดี๋ยว
เนื้อซอยจุ
เราขึ้นอย่างนี้
แวะซื้ออันกับข้าวพี่น้อง
มาฮอดกาฬสินธุ์แล้ว
มาดูนี่นี่เนี่ย
พี่มันก็ไปซื้อของกัน
เอ้ย แม่หญิงทำไม่มาใช่ เนี่ยตลาดของส่งค่ะเนี่ย
อ๋อ ตลาดส่งพี่น้อง
เอฟ ซี มาถึงกาฬสินธุ์แล้วนะคะสวัสดีค่ะ พรุ่งนี้เช้าเสร็จถึงจะไปสวรรณเขตนะคะมุกดาหาร
เดี๋ยวเราอั่น มาพักอยู่บ้านนั่นพี่เพิ่นแล้วก็สิไปอั่น
พักบ้านนะเรียม
นี่ก็
ฮอดตอนเช้านะพี่น้อง
โอ้ยเนี่ยตำส้มตำสุดยอด
บ้านละหุ่ง
บ่ซื้อมาไว้ตำ
โอ้ยถึงโน่นนี่นะ
โอ้ผักงามอะไร
โอ้ยยังไงก็ไอ้ไอ้ที่ข้ามดูเนี่ย เนี่ยไปอ่อม
เนาะ
แกงอ่อมแซ่บเนี่ย
อ่อมหมู
ไหนนะหน้านี่หมูเสือร้องไห้อยู่โน่น
เสือร้องไห้
สองสาวไปถึงโน่นแล้วเร็วจัง โอ้ยเจ้ากินมารอดแน่นอน ที่มาเทแค่เนี่ยว่ะ
<laughs>
อาหารทะเลนี่ จ้า บ่ต้องเอารถไปแมันบ่ โอ้ขามไปแล้วนี่ทางสุด
มาผิดตลาด
จ้า ตามทางไปมันนะ
อ๋อข้ามทางไป โอ้ อาหารสด
ของหลายแล้ววะ อากาศไม่หนาวพอดีพอดี นะ
ไปย่างอีแม่
นะ
ให้แม่ถือให้
เอาอัน น้ำมันน้ำมันน้ำมันหันเป็น
มะฮุงอันนี้เป็นตาแซ่บ
นี่ จะย่านแค่เจ้าก็ได้
ควรไปดีกับแม่นะลูกควรไปดีกับแม่
เออ ผมว่าไปได้กันมาได้
ควรไปดีกับแม่
เธอว่าต้องเอารถไป ไปเนี่ย ล่าสุดแล้วแม่ให้ข้ามแบบนี้นะ เปิดเอาสองสาวยางเดียวๆเลย
แม่นค่ะ
เจ้าของบ้านว่าเทคแค่เลยพาหมูมาเจ้าของบ้าน
<laughs>
เราหยอกแล้ว นี่ไงหมูปูเอาไปตำแล้วเรียม ปูดอกผักติ้วไปแกงป่า
ผักติ้ว
ลาบอันนั้นปูนาวะไม่ยักบาทน่ะ อันนี้ปูไม่เมื่อละจ้า ว่า เป็นตรงเป็นกา เอาโอ้ยช่อง ของท่านนี่ได้ดิ
อ๋อ
มีหมดเลย
ผักติ้วบ้านเฮาแม่นเป็นดอกแล้วบ่แม่
ออกแล้วเนี่ยเราไปต้มต้มสุกแล้วเตี๋ยวพักสังมันจะออกความพร้อมกัน
เออ ตลาดส่งพี่น้องก็คืออั่น
ที่บาทหาทิปเด้อ
คิดฮอดอดีตเคยขายอั่นของ
ในสีข้ามาอย่างยกถุงไปทางเล่าปะ
ตลาดชนุมาน
ห้องน้ำ ก็ในตลาดเลยเหรอคะ จ้า ลงไปเลี้ยวซ้าย ใครจะขึ้นทางนี้ก่อน อ๋อผม ไม่จะเข้า
ซื้อปลาพี่น้องของสด
นี่ไงปลาเนื้ออ่อน ที่นานาอยาก มีปลาเกี้ยง
อืม ปลาดดแล้ว <laughs>
ไม่ได้ข้ามเกียรติ เยอะมากเอาของของป้านี่เฮ็ดก็ได้ มาฟังนี่ นี่
ตีสามพี่น้องพากันมาบก
ตลาดอีสานกาฬสินธุ์นะคะ
กบตลาดอีสาน
นี่อะไรอ่ะแมงกีก้อนบ่
จักจั่น
เอาจักรจันทร์
ป้าใหญ่เลย
ฮะ
หันให้เขาถ่ายป้าอยู่
โอ้จ้าจ้าสวัสดีค่ะ
<laughs>
เดินเดินตลาดเช้าค่ะ
จักจั่น
สวัสดีแล้วตั้งแต่ลงแล้วเหลือแต่นาเล็กนาเรียมยังไม่ได้หวัด เออเขารู้แล้วล่ะ เล็กเนี่ย หมูบดหมูเด้งนี่หมดเลยไส้กรอก โอ้แมงดา อาหารทะเล
อืม
ดอกผักติ๋วแม่ยิงข้ามดูดิเยอะมากเลย
บ้าน
ไม่เกี่ยวที่ต้ม
นั่นแหละ เนี่ยมะเขือยาวสวย
ไม่ใช่มะเขือยาวฟักไอ้ไอ้ยังก่อน อะไรเนี่ยอะไรนะ
มะเขือยาว
ไม่ใช่อัน
เออเอามาเขียยาวก็มาเขียยาว
เอาบัว
บักบัวบีเอาบัว
อันนี้บักบักน้ำบักแข้งมันเท่าเลย
เออสามกวางหา
เราบูจัก
สามกวางหาสิบเอาบัว
เออบักเขือยาวเราอันนี้หกที่บาน
อืม โหมักเละอัน หกสิบบาท
แล้วเอามาเขาซื้อบักติ้วนั่นเนี่ยที่ต้มที่ข้าวสิ อยู่เนี่ยไข่มดแดงนั่นไงตลาดเล็ก
เจ้ากูจะค่ะ มัน
ใช่ไหม
อ๋อเออ
ไข่มดแดง ต้นไม่ถ่ายใหญ่เลย มีเห็ดกระด้างนั่นแหละ
เฮ็ดเฮ็ด
ใครจะเข้าห้องน้ำไม่ได้ใครจะเข้า
ในห้องน้ำปะ
ถามกันเดี๋ยวว่าเลี้ยวซ้ายเรามาถึงนี่แล้ว
ตัวเองไม่เคยเห็นเหรอตลาด เคยเห็นแต่จ่อยก็พาเราไปแต่ไปตลาดนะแต่จ่อยก็ไม่รู้เรื่อง
เหรอมานี่เยอะกว่าที่โน่นอีก
แล้วก็กลับไปด่าตาจ่อยแล้วก็พาเรา
จะจะจ่อยบ้านเกิดยังไม่รู้ถาม
ยังบ่แล้วสิกลับไปหา
ไป
นี่ไงปู
ไปไปเป็นเพื่อนแกนะพอกินข้าวเป็นเพื่อนนะเล็กเอากล้องมาหนีไปเลย
หัวมือเลยสุดของหัวมือน่ะ
ให้เราไปไปไปเป็นโมนะ
ปูหน้าเด้อค่ะหอยกับหอยหน้า
กับปูนาหอยนาพี่น้อง
ไอ้ผักแพ้ว
มกปลาป้อมคือหยัง
หมกยังอะนะ
หมกปลาป้อม
ปลานี่เอาอ่อนปลาหนังไหม
เอาปลาบ้านเฮานะ
โอ้
ถ้ากันมาอย่างมาเที่ยวปะจ้ะ
โอ้ยมาจากกรุงเทพกันแล้วแวะ
ไปบ้านไหน มากินปลาคอใหญ่นะค่ะเนี่ย ไปบ้านไหนด้านจ้านบ้านนาแต
แม่ตลาดมาหอดพอดี โอ้ยนี่น่ากินอ่ะมกไข่
คอใหญ่กับคอใหญ่เก็บไปค่ะ
โอ้เฮ็ดรถอันนี้ เก็บไปฝากคนบ่บ้านคนแห่งบ่อื่นบ่บ่เราบ่หูจักระวังของคนนึงว่าคนนึง
อีหยังอันเนี่ย
ต้มปลาจ้า เออยืนแนมแกก็ได้ แม่แห่งชวนซ้ำไปฐานนะเรียกเราไปปล่อยแล้วก็ไป
นี่เลย
ตัวจะอ่อน
เดี๋ยวเราได้อะไรวะ ยังมาจ้า
อืม
เห็นนี่นะกิน
มาฮอดบ้านพี่เพิ่นพี่น้อง มาพักอยู่กาฬสินธุ์
เดินเขา
กินข้าวค่ะ
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี มาเด้อกินข้าวน้ำกันกาฬสินธุ์บ้าน
ยามมื้อเช้าพี่น้องกินข้าวแล้วแล้วก็สิ
สวัสดีครับพี่น้อง
เดินทางไปอั่น
เดี๋ยวเตงเอา
สะหวันนะเขตบ้านเรา
คนไทย YouTube ได้ไหมเห็นหมดที่
อืม
มีแกงหน่อไม้ ปลาอาหารมีแต่แนวแซ่บๆตั๊กแตนพี่น้องเพียบอาหาร
มันเยอะเลยไม่เทหมด เยอะ ภูเขาหลาย
กินหยังเลยบัดนี้คือหลาย
หย่อนแล้ว
<laughs> กินบ่ถึง
ถ่ายให้ตาจ่อยดูแล้ว
จักไปใส่ก่อนเหรอ
ถ่ายให้ลุงจ่อยดูแล้ว
<laughs>
มาขอบอกกินน้ำกันบ่
เอากินกินก่อนเถอะค่ะ
ก็นั่น
เดี๋ยวไปก่อน
ยายบ่กินบ่ค่ะ
ไม่ใช่ท้องไม่ใช่ว่า
ช่วง
ฮะ
สีขาวผมด้วย
ไปทำมาใช้จะไปทำงานว่าเอิญมากินข้าวน้ำ
ยายคิดเห็นยายแล้วคิดฮอดยายบ้านเฮา
ก็บอกแล้วมากินข้าวแล้ว
ไปแล้ว
ฮะ
มันมาหนีบ่
เพิ่นมานี่ตัวมันเพิ่นบ่เห็นป่าเลย
เอาอยู่ใส่ลูก
เอาไปใส่
เยี่ยมไหนแกงแกงอะไรตัวเองอยู่ไหน
เกมไหวเหรอนี่ไงเราจะตักเราตักถ้วยหนึ่ง
เดี๋ยวนะขอขอสักภาพเนี่ย
เกมไหว
กินโลดกินเลย
<laughs>
เดี๋ยวถ้าลูกเขาจะซื้อพ่อคนหรอก
โอ้ย
แกงหวายใส่หน่อไม้
อืม
อร่อยเยอะ
เอาเล็กอ่ะ
โอ้โห เยอะมาก
กับข้าวหลายคักพี่น้อง
เอาอีแม่จะผ่านแม่แม่หันมา เห็นยุบหนึ่งตัดเลย
ที่เข้ามาฝั่งนี้
แล้วเรียมด้วยเห็นแล้วเรียมด้วยโอ้หนึ่งสองสามโอเค
เอาข้าวจก
<laughs>
กินกินกิน
กินด้วยกัน
นี่ก็เดี๋ยวกับพี่ข้าวเจ้ากับพี่ เอาสิเขาเขาตักมา
เขาขยาวไปบ่แดงแล้วเขาจะ
ตำแบบคือหลวงประบางอ่ะเขาตำแบบ
พี่กินได้ไหมพี่กินน้ำกัน
มาว่าพี่กินก็
นี้แหละหลวงประบาง
ก้นพี่นี่เอาตักตัก
เดี๋ยวนี้อร่อยมาก
ข้าวเจ้าไปให้เพื่อนนี่น่ะ
จะทำเอง
เพิ่นกินได้เพิ่นกินข้าวเหนียว
ตักให้ คุณยายคุณแม่ข้าวเหนียวไหม
ข้าวเหนียวเพิ่นกินได้
ใช่ไหมผักดองพี่ทำเองเนาะ
ทำเองหมด
อุ้ยตายแล้ว
แม่เมื่อกี้เขาก่อน
เนี่ยแม่กินคำหยาบผักดอง
อยู่สิไดก็อยู่สอนหน้าเขต
แม่หนูอยู่สะหวันนะเขต
นาเรียมผักไอ้ไอ้ปลาทอดไปหาพอที่ข้ามทั้งหมด
ยายก็เบิ่งอันอิหยังก็ยูทูบเขาว่ากันไหม
กินใส่จานอยู่
ไผ
เบาเตียงเบาอิหยังไหม
เออใส่ผัก
อ๋อ
เบาจันเบาเสียงอ๋อ
ใกล้ๆบ้านหนู
ที่
แม่นค่ะ อยู่แขวงเดียวกันจังหวัดเดียวกัน
เขาไปหาซอยคนหา หาซอยคนเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นี่
อ๋อ
จักสิกินหยังแน่มัน
ปลามันตัวใหญ่จัง
เผาไง
ทุกอย่างธรรมชาติหมด
ปลานา
ปลาเผา
ธรรมชาติคือธรรมชาติ
อ่ามันปลา
ชอบปลานวม
ง่ายเนาะ
กินเมี่ยงเนาะมันขับคอมัน